กินหอยแรงดี กินหมีแรงถอย <laughs> วันนี้จะมาผัดหอยค่ะ อันนี้คือหอยแมลงภู่นะคะ ที่เขาแกะแล้วเนาะ จ้ะ มาดูหน้าตามันก็ มันจะเป็นมีไข่ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะจะมาผัดนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ก็เตรียมกระเทียมโขลกไว้แล้วนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยสองช้อน น้ำตาลหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาล อ้าว น้ำตาลพูดไปแล้วเนาะ แล้วก็รสดีนะคะ รสดีหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกหั่น เออ พริกซอยเนาะ แล้วก็เป็นหอมซอยจ้ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะเพื่อนๆ อ๋อ ลืมบอกไป นี่เตรียมใบโหระพาไว้ใส่ด้วยนะคะ ตั้งน้ำมันใส่กระทะแล้วนะคะ เราก็เอากระเทียมทุบลงไปเจียวเลยนะคะเพื่อนๆนะ อันนี้คือทุบเอานะคะ ไม่ได้ตำนะคะ ทุบเอา กระเทียมเหลืองแล้วนะคะ ก็ใส่พริกลงไปนะคะ อืม แล้วก็จะใส่หอยนะคะ หอยลงไปเลยจ้า แล้วก็จะตามไปด้วยเครื่องปรุงนะคะ ไม่ยากนะคะ เพราะว่าหอยมันมันสุกแล้วนะคะ หอยมันสุกแล้วก็ก็แกะแล้วเนาะ จ้ะ เครื่องปรุงเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า หอมแล้วนะคะ <laughs> หอมแล้วนะคะ ผัดหอยหอยผัดหอยค่ะ เดี๋ยวเฟื่องจะเติมน้ำไปนิดนึงนะคะ พอมันได้ พอมันสุกติกนะคะ ไม่ต้องเติมเยอะ อืม พอได้ซดน้ำสักหน่อยเนาะ <laughs> อืม หน้าตาออกมาสวยเลย เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ อืม ชิมแล้วค่ะ อร่อยอร่อย พอดีเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาค่ะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใบโหระพานะคะ ในสวนเยอะแยะ เอาคนใส่คนใส่เลย ปิดแก๊สแล้ว ว้าย ดูสิจ๊ะ น่ากินมากเลย หอมๆนะคะ ผัด นี่นะคะ หน้าตาของผัดหอยแมลงภู่นะคะ หอยแมลงภู่ ผัดใส่ใบโหระพาเนาะ นี่ขนาดว่าโหระพาใส่ตั้งเยอะนะคะ ก็หายหมดเลย นี่ มากินด้วยกันนะคะ เย็นนี้นะคะ ร้อนๆจ้าข้าวร้อนๆเนาะ อร่อยจ้า